สวัสดีค่ะ แฟนๆกอบอพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
ไหนโมเดลโผล่มาหน่อยเร็ว วันนี้เราไปไหนคะ
มาดามนั่งหลังนะ
ไปวันนี้ไปถ่าย YouTube เนาะ โอเค ไหนเร็ว ไหนโมเดลโผล่มาหน่อยเร็ว วันนี้เราไปไหนคะ
มาดามนั่งหลังนะ
ไปวันนี้ไปถ่าย YouTube เนาะ โอเค ไหนเร็ว
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ